三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush นั่นเองนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะฮะก็นะครับไปติดตาม Fanpage กันได้นะครับ Fanpage พี่มีคนติดตามมากมายเลยทีเดียวนะครับผมไปกดติดตามไปกดไลค์และพูดคุยกันเข้ามาได้นั่นเองนะครับผมโอเคเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับผมก็พิเศษมากๆนะครับผมเนื่องจากว่าพี่นะครับผมได้ มีโอกาสได้ไปคุยกับแชมเปี้ยนซีซั่นที่ หกสิบหก นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ ไอ ดี กัปตันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผู้เล่นเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นใครนะครับผมนะเออเรียกว่าโหดมากๆเป็นแชมป์หลายสมัยนะ นะครับผมนะไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดถึงเขานะผมนะเรียกได้ว่าชื่อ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 เขาดังมากๆนั่นเองนะครับผมนะชื่อเขาคือระเบิดนะครับไม่ใช่นะโอเคนะก็ มีโอกาสได้คุยกันนะครับผมแล้วก็เขาได้ทำการเล่นนะครับตัวละครหนึ่งนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาใหม่เว้ย เออเรียกได้ว่าโหดมากๆเลยนะตัวละครนั้นคือตัวอะไรเดี๋ยวพี่พาไปดูตัวละครนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือในส่วนของนามิร่างของเกาะโฮเค้กนั่นเองนะครับผมนี้เป็นไงโคตรเท่ นะครับผมนามิเคยคิดไหมว่านามิเนี่ยมันจะเป็นสายโล่ได้นะครับผมนะเออหูขนาดนั้นเลยเหรอวัยรุ่น นะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่า ตัวละครนี้เป็นสายโล่สีฟ้านะครับผมมาแก้ทางอาคายนุอีกแล้วอีกแล้วเหรอนะเออนะครับผมท่าแรกของเขานะครับผมเป็นการเรียกจงออกมาสุดนะครับผมท่านี้ก็จะเป็นสายฟ้าวนรอบตัวนะครับผมใครที่อยู่ในอาณาเขตก็จะช็อตด้วยนะครับแล้วก็ skill ค่อนข้างป่วนนะเออนะครับผมใครอยู่ในรัศมีก็คือต้องช็อตนะครับผมและท่าที่สองก็คือเป็นซุด Breeze Tempo นะครับผมก็คือเป็นการปล่อยซุดลงมาแล้วก็เป็นสายฟ้าอย่างรุนแรง พลังโจมตีถึงเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเลยนะเว้ยแล้วติดช็อตความเร็วลดอีก เออนะครับผมเรียกได้ว่าโคตรโหดอะโหดเกินพี่นะครับผมนะเออคือโดนนี่คือแบบรุนแรงมากๆนะครับผม เออท่านี้นะครับทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของเขาก่อนนะครับผมนะคุณสมบัติของเขานะครับผมทำให้เกิดไฟช็อตได้นะครับผมก็โจมตีศัตรูปกตินะครับผมเขาจะโจมตีปกติเป็นแบบปล่อยไอ ปล่อยไอลูกบอล tempo ออกไปนะครับผมนะเออนะครับผมโอเคนะแล้วก็ยกเลิกสถานะไฟท่วมด้วย คือแบบใครโดนอาคาอยู่ก็คือจะแบบหายเลยนะครับผมนะคือมาแก้ทางไออาคาขนาดนั้นเลยวะ ความเสียหายได้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ และ attacker ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาคาตีไม่ค่อยเข้านะครับผม นะแต่โรเจอร์ตีเข้าอยู่นะโอเคนี่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อโจมตีปกติพลังโจมตีของ skill จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และจะสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย และจะ reset เมื่อ skill สองทำงานหรือโดน เค โอ นะครับผมหมายความว่า หมายความว่าไงหมายความว่า เมื่อโจมตีปกติเนี่ยมันจะ buff พลังโจมตีตัวเองซึ่งผมบอกก่อนว่าอันเนี้ยตอนแรกนะครับผมเกมมันมานะแล้วมัน bug เว้ย หมายความว่ามัน buff ไม่ได้นะครับผมแต่ณวันปัจจุบันที่พี่อัดนะครับผมมันได้แก้ bug นี้แล้วนะครับผมพอมันแก้ bug นี้แล้วนะครับ skill เดียวนะครับผมห้าหมื่น เฮ้ย โหดไปไหมวะเออโดนทีห้าหมื่นอะไรขนาดนั้นเลยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว นะโอเคนะครับทีนี้พี่ไม่ได้มาเล่นเองนะครับคลิปนี้ได้รับเกียรติจากกัปตันนะครับผมนะได้มาเล่นให้เราดูนะครับ เราไปดูกันหน่อยนะครับว่า ไอ ดี เขาเป็นยังไงพร้อมแล้วไปชมกันเลยดีกว่า เอาละครับมาในส่วนของ ไอ ดี กัปตันกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่เป็น ไอ ดี ของจริงนะนี่คือแชมเปี้ยนหรือแชมป์โลกนะเว้ยซีซั่นหกสิบหก นี่นะครับฉายาการันตีเลยทีเดียวนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้าภาพอาจจะ drop ลงไม่ได้เป็น Full เอช ดี นะครับเนื่องจากว่าคลิปที่ถูกอัดมาและส่งต่อมันมีการลดทอนความละเอียดด้วยนะครับผมนะต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าก็ ยังสามารถดูได้นะจ๊ะโอเคมาในส่วนของปาร์ตี้กันนะครับค่าปาร์ตี้ถึง ห้าหมื่นสองพัน กันเลยทีเดียวนะเออนะครับผมค่า sup ก็บอกว่า full มากๆนะครับผม นะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับผมแล้วก็ใช้ทั้งหมดหก tag นะครับผมซึ่ง tag เนี่ยส่วนใหญ่ไปในทางในส่วนของ เอ่อ damage นะ damage มีรุ่นชั่วร้ายด้วยนะครับผมแล้วก็มีโลกใหม่ไว้ตีสีเขียวนะครับ attacker กลุ่มหมวกฟางแล้วก็กัปตันด้วยนะครับผมนะเออเรียกได้ว่าโหดจริงๆนะครับแล้วก็มี เอ่อทุกทุกเรียกได้ว่า ไอ ดี เขา full มาก โอเคนะครับก็ไปสู่ในการเล่น rank กันเลยดีกว่า มาแล้วครับผมนะสำหรับนามิสายโล่นะครับผมเรียกได้ว่าอันนี้คือเองแบบว่าเดินจะไปยึดธงกลางใช่ไหม ไม่ใช่นะครับผมนะไปยึดธงข้างก่อนนะครับเพราะว่าเรามีกัปตันคิดไว้ไอ้นี่อยู่นะครับผมเออวิรอมาครับจังหวะนี้แต่ไม่เป็นไรครับยึดธงเราอยู่ในธงอึดนะครับผม หูโดนไปนะครับผมหูเรียกได้ว่าโคตรถึกนะครับผมโดนไปหลักร้อยเท่านั้นเองนะเฮ้ยรอมันเล่นแง่ว่ะรอมันเล่นแง่กับเราอ่ะเฮ้ยกระเด็นออกมา <laughs> กระเด็นออกมาเฉย โอ้โหอะไรครับผมแต่เขาจะตัดเลือดเราแล้วหลบได้ครับผมอ่านทางขาด จัดไปครับเรียกซุดออกมาหน่อยฮะ ช็อตนะครับผมอุ้ยแรงแรงแรง ก็จะมีก็จะมีเปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกเป็น passive passive ของเขานะครับผม โอเค อืมโดนตีฮะเฮ้ยแต่ค่อนข้างถึกเลยนะอือหือเกือบแตก เกือบแตกถอยออกมาก่อนนะเลือดกลับมาครับ อือหือดอกสามหมื่น เมื่อกี้เห็นไหมฮะคือมันมีการ buff ไปแล้วนะ เรียกได้ว่าเถื่อนมากๆนะครับผม โอเคโดนอีกครับอืมถอยออกมาก่อนใจเย็น ตอนนี้ชุลมุนอยู่ครับธงกลางแต่ว่ายืนในธงนะไม่ค่อยกลัวใครนะครับผม โอเค ตอนนี้เห็นไหมครับเขาเขาจะ buff damage ได้นะครับผม โอเคครับผมโดนแฟรงกี้ต่อย อาคามาอาคามาอืมหลบได้ครับ ตีแรกเขาแบบโอ้โหเรียกว่าอมตะหายแป๊บเดียวเพราะว่า skill เขา skill แบบตีธรรมดาเขาค่อนข้างโหดนะ โห จี เอ็ม เสกเนื้ออีกแล้วว่าแล้วทำไมถึงได้แชมป์นะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะ โอเคยิงระยะไกลไปครับผมไม่โดนนะ กะพลาดนิดนึง โอเคตอนนี้โดฟาปวดอยู่นะครับผมเอาละอาคาว่ายังไงโอ้โหโดนดอกแล้วโอ้โหเยอะอยู่นะครับผมโคตรเถื่อน เรียกซุดออกมาอาคาช็อตครับ โหเรียกได้ว่าแก้ทางอาคาได้สวยมากนะเออนะครับผมโอ้โหโดฟาหลบได้อีกครับตอนนี้ buff มาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม อือเกือบ โอเคจัดไปฮะโหต้องหลบมานะครับ โอ้แต่ถึกอยู่นะแต่ถึกอยู่นะโอ้ยโลแตกเลย เพราะว่า buff มาแล้วนะโลแตกเลยนะครับผม โดนรอตัดเลือด เกือบครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้แต่โหดมากๆนะโหดจริงๆนะครับผมอ่าโอเคนะครับตอนนี้เขาใช้โลฟามาแก้เกมนิดนึงฮะ เพราะว่าต้องกันธงแล้วนะครับผมแต่ทีมค่อนข้างได้เปรียบนะทีมค่อนข้างได้เปรียบ โดนหลบเข้ามาครับ เปี้ยงเรียบร้อยฮะใช้ได้นะครับผม ใช้ท่าโล่โหยิงครับสวยสวย โล่ใครจะแตกก่อนเอาดิเอาดิเอาดิโรเจอร์ติด boost มาว่ะโรเจอร์ติด boost มาหลบยังไงเนี่ย แรงอยู่นะครับกันตายเด้งเลยนะโอเค เอาละครับใช้ได้นะครับผมโอ้เดี๋ยวเขาเขาเขาเป็นเหรียญเด้งเลือดด้วยนะเขาเป็นเหรียญเด้งเลือดด้วยก็คือถ้าติดคีจะเด้งเลือดนะครับผม ไปเยี่ยงโอ้ไม่โดนครับ ติดไอ้นี่อยู่อืมสวย ก็กัปตันเป็นคนที่เล่นเอ่อ เล่นโหดนะครับผมเล่นโดฟาโหดมากนะ อืมโดนชก อืมนิดเดียวฮะ กด skill ไปโอ้โห เอ็ม วี พี หรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยครับผมกัปตัน เอ็ม วี พี ไปไปชมตาต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมนะเป็นสายโล่นะครับผมมีนามิสองตัวนะ โอเคจัดไปถ้าภาพถ้าภาพอาจจะ drop ลงต้องขออภัยเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมภาพอาจจะไม่ชัดนะเนื่องจากว่าการ การขนส่งภาพมันอาจจะมีปัญหานะครับผม โอ้โหยิงยิงธรรมดานี่คือเพิ่มเพิ่ม buff แล้วอะคือแบบน้องดูดิยิงธรรมดาไม่ต้องโดนศัตรูเลยนะครับผมคือโคตรโกงนะจริงๆ <laughs> โคตรโคตรเกรียนนะ จัดไปเอ้ยวัยรุ่น ช็อตไปครับผมโรเจอร์โอ้โหโรเจอร์โดนช็อตโรเจอร์โดนช็อต เรียบร้อยฮะ อืมกัปตันคิดครับผมนี่นี่นี่เล่นนอกธงนะ กัปตันคิดโดนไปขนมเลยฮะ แรงนะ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 เออหนีเหรอหนีเหรอ โอเด้งมาโอเด้งมา หลบได้ครับผมอ่านขาดนะครับผมโหนี่เรียกได้ว่า dodge แม่นมากนะ ไม่ค่อยเห็นใคร dodge แม่นขนาดนี้นะครับผมนะโอเคช็อตไปฮะ ไม่กลัวคิดเลยนะไม่กลัวคิดเลยนะเพราะว่าเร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 า buff เอ ที เค มานะครับผมการตีธรรมดาของเขาสามารถ buff เอ ที เค ได้นะ อืม โอเคยิงไปฮะ สวยถึกด้วยนะครับผม ยังไงคิดหนีดิคิดหนีดิเอาคิดหนีดิเออคิดหนีอะไรเด้งวะเฮ้ย <laughs> ตอนอัดมามีอะไรเด้งวะเฮ้ยเกมอื่น จัดมาครับผม โอ้โหเดียวเดียวแตกหมื่นกว่าครับ โคตรเถื่อน นะครับยึดตรงไปฮะ เฮ้ยมันเป็นตัวที่โหดมากใคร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 อย่ามองข้ามนะนามิเนี่ย นะครับผมแต่อยู่ที่คนเล่นด้วยนะ โอเคตีธรรมดาไปฮะ อืมตีธรรมดาไปครับโรเจอร์ว่ายังไงครับตอนนี้เล่นกับอาคาครับโรเจอร์ต้องหนีฮะไม่ไหวฮะ เฮ้ยผมว่าตัวละครนี้ค่อนข้างเถื่อนนะจริงๆนะครับ เห็นกัปตันเล่นนี่ไม่ธรรมดานะ โอเคจัดไปฮะ นี่เรียกได้ว่าฮิวเลือดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมอันนี้ก็ฮิวเพื่อนเลยนะเป็นตัวแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดนะ โอเคครับโรเจอร์เข้ามาเข้ามาในวงก็โดนซุดสิครับไอ้น้อง จัดไปวัยรุ่น โอเคยิงไปดิ ตอนนี้ buff แล้วเป็นร้อยนะครับผม และยิงติดตามด้วยนะรู้สึก โอเคโอเด้งมาหลบไปดิครับผมโหแม่นมาก โอ้โหเดี๋ยวก่อน สี่หมื่น โอ้ติดบูทนะครับผมโหดองสี่หมื่นนะ โคตรเถื่อน จะเถื่อนไปไหนเนี่ย โอ้โห นะครับผมนะมีแชทเด้งนะครับผม มีแชทเด้งด้วยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็คือแบบว่ากันธงอย่างเดียวนะครับผม สวยหูดอนแม่นมากนะครับสำหรับกัปตันนะ ไม่น่าได้แชมป์นะครับผม ถัดมาครับผมกันไว้ ตีนอกธงได้อยู่ตีนอกธงได้อยู่อือหือโดนไปครับถึกมาก ไม่กลัวไม่กลัวบิ๊กมัมช่วยคือเกือบแพ้ด้วย <laughs> เกือบแพ้อยู่เกือบแพ้อยู่ โอเคจัดไปหมื่นห้าครับผมเบาๆฮะ อุ้ยจะชนะไหมเนี่ย อีกนิดเดียวอือหือเกือบแพ้ว่ะ แล้วก็มีบิ๊กมัมแล้วมีแฟรงกี้ด้วยนะโอเคจัดไปฮะ ขอยึดธงแรกก่อนเอาไม่ได้นะครับลูฟี่ไม่ให้นะครับผม โอเคไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้ ค่อยๆเดินนะ ขึ้นไป อาคายึดครับ โอเคตอนนี้ตีธรรมดาเพื่อ buff ก่อนนะครับผมตีธรรมดาเพื่อ buff ก่อน คือมันสามารถตีธรรมดาได้มันไม่เหมือนโรเจอร์ที่ต้องโดน skill ใช่ไหมครับ โอเคโดนไปฮะ โอ้โดนไฟท่วม ไฟท่วมเราวะวะ อืมล้างไฟท่วมก่อน ล้างไฟท่วมก่อนจบฮะอย่างนี้ฮิวด้วยนะครับผมอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัว the แบกเลยนะเป็นตัว the แบก ตีธรรมดาโดนอาคานะครับผมดอกเท่าไหร่โอ้โหดอกละพันโอ้โห โคตรเถื่อน โหดจริงนะครับผมตัวนี้โอเคหลบได้โอ้หลบไม่ได้วะเฮ้ยโดนวะ ไปเยี่ยงแตกครับหมื่นหมื่นเก้าฮะ หมื่นเก้าครับ โอ้โหแฟรงกี้ไม่กลัวเลยฮะเดินเข้าหาแฟรงกี้เลยฮะ ปึ๊บฮิวครับคืออมตะเลยนะแบบบอกเลยเล่นงี้อมตะแน่นอนนะ โอเคครับถอยออกมาก่อนนะตีธรรมดาเพิ่ม buff ก่อนนะ ต้องบอกว่า skill cooldown ค่อนข้างไวด้วยนะครับผมใส่ลงใส่เหรียญมาค่อนข้างโหดอยู่ โอเค ตอนนี้ใส่วิ่งใส่วิ่งเขาเถื่อนมากมาว่ะมาว่ะมาว่ะ เออมาว่ะ อือหือโอ้โห ดอกสี่หมื่นติด boost นี่ผมนึกว่าแม่งเป็นสาย damage นะเนี่ยจริงๆฮิวอีกทีครับผมเลือดเต็มฮะ โดนสายฟ้าไปแต่แฟรงกี้เขากันฐานะอยู่นะกันฐานะอยู่ค่อนข้างอาจจะอาจจะไม่ติดสายฟ้าแล้วช็อตช็อตนานนะครับผม โอเคหลบได้ฮะ อืมเติมเกจกันนะเติมเกจกัน เนี่ยครับผมใช้ตีการตีธรรมดาเพื่อ buff นะครับผมเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ละโอเคหลบได้ครับผม ระยะนี้ กดกด skill รัวๆ <laughs> ตอนนี้กด skill รัวๆฟิง โดนครับผม อือเกรียนมากครับตัวนี้ยอมรับเลยเกรียนจริงๆฮะ โอเคหลบไปฮะ อือจะจะจะเอาเราอาคาจะเอาเรา ไม่ไหวนะอาคาสู้ไม่ได้นะครับผมติดติดสายฟ้านะอาคาจะเอาเราดูดิ หลบได้ครับผมหลบแม่นมากนะ โอเคถอยออกมาก่อนนะตอนนี้ธงนำนะครับแต่ว่าก็ต้องยึดธงข้างบนนะเพราะว่าธงล่างเป็นของศัตรูนะครับผม โอเคมายึดธงแล้วเหลือแฟรงกี้อืมหลบได้ครับ เรียกได้ว่าไวมากไวมากอืมโดนไปเท่าไหร่เนี่ย โดนช็อตครับ เรียบร้อยฮะ ยึดไปฮะจังหวะนี้ โอเคมีมีโดฟามายึดทันพอดีโดฟา skill ช้านะครับผมแทนที่จะยิงเปี้ยงๆเข้ามาก่อน โอเคยิงไปยิงไปยิงไปทลายโล่ครับตอนนี้ก็คือยืนกันอย่างเดียวนะยืนกันอย่างเดียวไม่มีปัญหาแล้วนะโอ้โหโรเจอร์มาชาร์จ แตก อืมเรียกซุดออกมาเรียบร้อยแต้มเจ็ดพัน เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ไอ ดี กัปตันนี่บอกว่าเป็นแชมป์โลกเลยนะคนนี้นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนฤดูกาลหกสิบหกนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่เขาอัดคลิปมานะครับผมแล้วก็ ให้พี่มาทำลง YouTube นั่นเองนะครับผมบอกเลยฝีมือนะถ้าที่พี่ดูแล้วคือฝีมือเขาโหดมากนะครับผมเขาสามารถ perfect dodge ได้นะครับนี่ขนาดเขาไม่เล่นตัว อี เอ็กซ์ นะเขาเล่นนามิใหม่นะครับผม แล้วก็เอ่อตัวสำหรับตัวนามิเนี่ยพี่ให้คะแนนไปเลยนะสำหรับตัวละครนี้นะครับ สี่จุดห้า คะแนนนะครับผมสำหรับตัวละครนี้คือให้ไปเลยเพราะว่าตัวละครนี้โหดมากนะสำหรับใครที่มองข้ามบอกเลยว่าถ้าคุณปั้นซับฟ้าอยู่ตัวนี้ไม่พลาดนะครับผม มันมายืนคู่ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่ได้แน่นอนนะครับผมนะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับผมกัปตันด้วยนะครับแล้วก็นิกภาคภูมิด้วยนะครับผมนะที่เล่นให้มาให้ดูนะครับผมเขาสามารถ เอ่อ ไต่กัปตันและเป็นแชมป์นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันถ้าเพื่อนๆชอบชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ
よう侍。カムサリ。